ถ้าคุณเกิดลัคนาราศีกุมนะครับ เดือนตุลาคมนี้ชีวิตคุณอาจจะเจอเรื่องใหญ่ เพราะดาวพฤหัสย้ายเข้ามหาอุด และดาวศุกร์ก็ย้ายเข้าราศีกันย์พร้อมกัน สองดวงนี้ไม่ใช่แค่เปลี่ยนโชค แต่เปลี่ยนเส้นทางชีวิตคุณได้เลย บางคนมีโอกาสขายบ้าน ขายที่ดินได้ ได้เงินก้อนใหญ่ แต่บางคนอาจจะต้องระวังเรื่องถูกหลอก ถูกโกง หรือปัญหากับผู้ใหญ่ถึงขั้นคดีความ วันนี้พ่อหมอติดดาว Starry Sage จะพาคุณไปเจาะลึกคำทำนายจัดเต็มสำหรับชาวลัคนากุมครับ สวัสดีครับ ผมพ่อหมอติดดาว Starry Sage ช่องนี้เป็นเพื่อนคู่คิดเรื่องดวงที่จะช่วยชี้ทางชีวิตให้คุณเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ถ้าคุณอยากได้ทั้งคำทำนายที่ลึกซึ้ง และวิธีแก้เคล็ดที่ใช้ได้จริง ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ไว้เลยครับ เพราะคลิปใหม่ๆ ผมทำมาให้ทุกลัคนาทุกเดือนครับ ก่อนจะไปถึงคำทำนาย ลองมาทำความเข้าใจสั้นๆกันก่อน ดาวพฤหัสย้ายเข้าราศีกรกฎ ได้ตำแหน่งมหาอุด หมายถึงพลังแห่งความเจริญรุ่งเรือง ความสำเร็จ และโอกาสใหม่ๆ แต่สำหรับลัคนาราศีกุม ดาวพฤหัสไปอยู่ในภพอริ ก็เลยแปลว่าโอกาสนั้นจะมาพร้อมกับอุปสรรค ความเหนื่อย หรือภาระที่ต้องแบกรับครับ ส่วนดาวศุกร์ที่เป็นดาวแห่งความรัก ความสุข ย้ายเข้าสู่ราศีกัน แต่ได้ตำแหน่งนิจ คือพลังตกต่ำ ทำให้เรื่องความสัมพันธ์ และเรื่องเงินทองบางส่วน อาจไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ คำทำนายลัคนาราศีกุม การงาน งานช่วงนี้ก้าวหน้ามีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับโปรเจกต์ใหญ่ แต่ต้องระวังเจ้านายหรือผู้ใหญ่ที่คอยจับผิด ถ้าทำอะไรไม่ตรงเป๊ะ อาจจะมีปัญหาตามมาได้ บางท่านอาจถึงขั้นมีคดีความเล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับงาน ต้องระวังเอกสาร สัญญา และคำพูดครับ การเงิน ถือว่ามีทั้งรายรับก้อนใหญ่ และรายจ่ายก้อนโตเข้ามาพร้อมกัน ใครอยากขายบ้าน ขายที่ดิน หรือทรัพย์สินใหญ่ๆ มีโอกาสขายได้ แต่ก็มีดวงเสียเงินจากเรื่องไม่คาดคิด เช่น การเจ็บป่วย หรือคนอื่นทำให้เราต้องจ่ายแทน ต้องระวังถูกหลอก ถูกโกงด้วยครับ ความรัก คนมีคู่ระวังความห่างเหิน ความไม่เข้าใจกัน หรือถึงขั้นทะเลาะกับคู่ครอง หุ้นส่วนได้ง่ายๆ แต่ข้อดีคือ ถ้าคุณรักษาน้ำใจ ความรักยังนำพาโชคและการสนับสนุนเข้ามาได้ คนโสดมีเกณฑ์ได้เจอคนดีๆ ผ่านเรื่องงานหรือการเดินทาง แต่ต้องดูดีๆ เพราะอาจเจอคนเข้ามาแบบพูดอย่างทำอย่างครับ การเรียน การพัฒนา ช่วงนี้เหมาะกับการเรียนรู้เพิ่มเติม ทักษะใหม่ๆ ที่จะต่อยอดการงาน แต่ต้องระวังความฟุ้งซ่าน อยากทำหลายอย่างเกินไป จนทำไม่สำเร็จสักอย่าง สุขภาพ ระวังโรคเก่า โรคเรื้อรัง หรือการเจ็บป่วยที่ทำให้ต้องเสียเงินรักษาเยอะ ถ้ารู้สึกเหนื่อยง่าย ให้หมั่นตรวจสุขภาพ อย่าปล่อยทิ้งไว้ครับ โชคลาภ มีโอกาสได้โชคจากคู่ครอง หุ้นส่วน หรือคนรัก คนใกล้ตัว แต่ถ้าหวังเรื่องเสี่ยงโชคมากเกินไป อาจจะไม่ใช่ทางนี้ คำเตือนและบทเรียน สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุด คือความใจใหญ่ อยากทำอะไรเกินตัว จนกลายเป็นหนี้สินหรือปัญหาตามมา อีกเรื่องคือผู้ใหญ่ เจ้านายหรือคนมีอำนาจที่อาจไม่เข้าข้างเรา ชาวกุมภ์ต้องใจเย็นและวางแผนให้รอบคอบครับ วิธีแก้เคล็ดโบราณสำหรับชาวกุมภ์ช่วงนี้คือ ทำบุญกับโรงพยาบาล ช่วยค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยยากไร้ บูชาพระพฤหัส หรือโสดคาถาบูชาพระพฤหัส เพื่อเสริมพลังมหาอุดให้ส่งผลด้านดีมากขึ้น ปลูกต้นไม้มงคล เช่น ต้นวาสนา หรือต้นเงินไหลมาไว้ในบ้านหรือที่ทำงาน จะช่วยเสริมโชคลาภและเก็บเงินอยู่ครับ ถ้าคุณเป็นชาวลัคนาราศีกุมภ์ ฟังแล้วตรง แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนกุมภ์คนอื่นๆด้วยนะครับ กดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์มาเล่าได้เลยว่า ตอนนี้คุณเจอเรื่องอะไรในชีวิตจริงบ้าง ผมอ่านทุกคอมเมนต์ และอยากให้ช่องนี้เป็นเหมือนบ้านของทุกลัคนาครับ ดวงดาวหมุนไปทุกวัน แต่ชีวิตเราจะมั่นคงได้ ถ้าเรารู้จักเตรียมใจและวางแผนล่วงหน้า ขอบคุณที่อยู่กับพ่อหมอติดดาว Starry Sage แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีพลังบวก และเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ